เฮ้ยรถมันเป็นอะไรนี่น้องบ่าวดูให้พี่หน่อย เฮ้ยน้องบ่าวเป็นอะไรนี่
มันเจ็บตรงนี้พี่บ้า
อุ้ยน้องบ่าวก็ผมบอกแล้วนะน้องบ่าวเออวันแรกตรงนี้มันเป็นยังไงตรงโซ่เนี่ยมันเป็นยังไงนี่น้อง เฮ้ย น้องบ่าวเป็นไร น้องบ่าวเป็นไรน้องน้องเออน้องน้องเออช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยเดี๋ยวพี่ช่วยเอง
คือ โอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปดูวิธีซ่อมกันเลย เมื่อพบคนหมดสติ ให้ตรวจสอบความปลอดภัยของพื้นที่ก่อนเข้าไปช่วยเหลือ
อย่ามุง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 
ประเมินสถานการณ์ของผู้ป่วยด้วยการเรียกและตบบ่า
ปุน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 
หากผู้ป่วยไม่ตอบสนองให้โทรหาหนึ่งหกหกเก้าทันที
หนึ่งหกหกเก้าเอาเครื่อง เอ อี ดี มาด้วย
ตรวจสอบว่าผู้ป่วยหายใจหรือไม่หากไม่หายใจให้เริ่มทำ ซี พี อาร์ ทันที
เคยเห็นเสื้อปวชแล้วปวส
ให้ผู้ช่วยเหลือไปนำเครื่อง เอ อี ดี มา ระหว่างนั้นเคลียร์พื้นที่ให้อากาศหายใจถ่ายเทสะดวกปรับตำแหน่งคอของผู้ป่วยให้หายใจได้สะดวกและเริ่มทำ ซี พี อาร์ ขั้นตอนการทำ ซี พี อาร์ เริ่มจาก หาตำแหน่งกึ่งกลางของหน้าอก และราวนมวางเส้นมือลงไปที่ตำแหน่งกึ่งกลางนั้น นำมืออีกข้างมาประกบแขนตึงหลังตรงตั้งฉากกับ ทรวงอกเก้าสิบองศาและโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย กดหน้าอกลึกประมาณห้าเซนติเมตรและออกแรงน้ำหนักตัวในอัตราหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งต่อนาที ใช้นิ้วปิดจมูกและเป่าลมหายใจเข้าไปสองลมหาย สองลมหายใจหลังจากนั้นให้กดหน้าอกต่อ เมื่อเครื่อง เอ อี ดี มาถึงให้เปิดเครื่อง เอ อี ดี และปฏิบัติตามคำสั่ง
หน้าอก
ถอดเสื้อผู้ป่วยออกเช็ดผิวหนังบริเวณหน้าอกให้แห้ง และติดแผ่นอิเล็ก เครื่องสั่งว่าห้ามแตะต้องผู้ป่วยขณะทำการวิเคราะห์หากเครื่องแนะนำให้รักษาด้วยการช็อตไฟฟ้าหัวใจให้ทุกคนถอยห่างจากผู้ป่วยและกดปุ่มช็อตไฟฟ้า หากไม่สั่งให้ช็อตไฟฟ้าหัวใจให้ทำ ซี พี อาร์ ต่อไป หลังจากกดอุปกรณ์ช็อตไฟฟ้าเครื่องจะสั่งว่า ผู้ป่วยได้รับการช็อตให้เริ่ม ซี พี อาร์ ให้กดหน้าอกตามเสียงจังหวะเครื่อง ทำ ซี พี อาร์ สลับกับช็อตไฟฟ้าหัวใจจนกว่าทีมช่วยเหลือจะมา ส่งต่อผู้ป่วยให้กับทีมกู้ภัยเพื่อนำไปส่งโรงพยาบาล